นี่ครับ Kriss V นะครับ ก็จะเหมือนตัวใหญ่เลยครับ ขนาดเท่ากันเลยครับ นะฮะแต่ว่าชุดเฟืองข้างในเนี่ยไม่เหมือนกัน ตัวนี้ยิงทีละสามนัดไม่ได้ ยิงได้แค่ทีละนัดกับยิงรัวแต่ safe เหมือนกันเลย นะครับ ค่ายเดียวกันนี่แหละนะครับ ตัวนี้นี่คือเป็นเลนส์ขยาย นะครับ แล้วปากกระบอกเนี่ยเขามีเพิ่มให้ด้วยนะครับ เป็นปากกระบอกแบบเก็บเสียงแต่มันมีไฟด้วยนะ นี่เป็นไม่ใช่ taser นะครับ เป็นไฟเฉยๆ ยิงแล้วไฟมันจะออกนี่กดตัวนี้ทีเดียวเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีได้เป็นแดงเขียวอะไรพวกนี้ อันนี้มันต้องมองกลางคืนนะครับ เวลากดปิดก็กดค้างแล้วมันจะแวบมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูระบบแถมมีเลเซอร์ให้ด้วยวะนะครับผมนี่เลเซอร์ เออ นี่เลเซอร์เห็นไหม โอ้โหนุ่นชี้ไปนุ่นกำแพงเดี๋ยวชี้ที่มือแล้วกันนะครับ แล้วก็มีไฟฉายนะครับนี่ นี่เห็นไหมไฟฉายนะครับ ก็เลือกติดเอาครับจากข้างล่างข้างๆข้างบนได้หมดนะครับ แล้วก็มีระบบเรียกกระสุนเจลจาก magazine ด้วยนะครับ ก็เรียกว่ามีครบนะ มีระบบเรียกกระสุนเจลจาก magazine ตรงนี้ช่องเปิดปิดเวลาเราดึงเนี่ยมันก็จะเปิดปิดได้นี่แบบนี้นะครับ ก็ปิดกลับเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ช่องใส่แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีเป็นแบตเตอรี่เฉพาะของมัน ใส่เข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็มีระบบยิงทีนัดยิงรัวนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ มีสีก็จะดูเป็นสีทราย ก็สวยดีครับว่าไปแล้วนะครับ งานก็ใช้ได้ คือไม่ขี้เหร่นะงานใช้ได้เลย นะครับนี่นะครับ